เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ สุผู้สุคนเช่นเคยได้เพียงเด้อ พี่น้องทางไกล พี่น้องทางไกล ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดี สุหม่องสุบ่อนเนาะเพียงเนาะ ทุกเกียรติสุมุม กะมาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับ กับบ่าวแดกพี่น้อง บ่าวแดกมาเลยพี่น้อง มื้อนี้มาเช้าๆ ได้อพี่น้องเด้อ ได้เนื้องัวพี่น้อง เนื้องัวแบ่งพูดเพิ่นมา แบ่งครึ่งคนละ 250 บาทพี่น้อง 250 มื้อนี้ เอามา 500 พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นขอแบ่งนำมื้อนี้ พอกินบ่พี่น้อง เอาเบิ่งก่อน เบิ่งก่อน มาสู้พี่น้องกันนะ 250 บ่าวแดกว่ามันพอกินอยู่แล้ว มันบ่ได้บอกโลกว่าอยู่บ่ 2 โลอยู่บ่ เบิ่งพี่น้องเพิ่นนะ กระดูกกระเดี่ยว ผมบอกนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ผมให้เพิ่น ผู้เพิ่นนั่น ผมบอกมาหรอก มา อ้าว ก่อนได้กะ โลเลโลเลเฮ็ดหยังบ่ถืกพี่น้อง มันบ่ได้เติมบ่ เอาเติมน้ำยาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ล้างหัวเทปก่อน ไขสมองก่อนเว้ย เอา หลีเพิ่นก่อน หลีเพิ่นก่อน บ่อยากเพิ่นเห็น เอาจักเบรกกันนะพี่น้อง จะซ้อมกินกับเนื้อกับไข่ บ่ต้องเติมเด้อพี่น้องเด้อ เอาคือเก่าเลยพี่น้อง สารคามนำบ่ต้องนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเก็บของเนาะ มาลุยกันเฮาบาดนี้ เนี่ย 250 โอ้ อาจจะได้ยินเสียงกันดนตรีดีพี่น้องเด้อ ว่าบ้านบ่าวแดกเพิ่นสิเฮ็ดอันหยังล่ะ เข้าพรรษาเนาะ มาพี่น้องมาเฮา เติม เติม แก้วเฮ็ดมาเนี่ยบ่มีขี้เพี้ยมาใส่พี่น้องเบิ่ง โอ้ย เล็บบ่าวแดกก็บ่มีแหม เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ ใจเย็นๆ เฮาจะกินทั้งบอกกันแน่ มาพี่น้อง โอ้ มาแล้ว ของดี ของดีๆ เอาขี้มาใส่ ป๊าดโธ่ ขี้ครับพี่น้อง ขี้แท้ๆ บ่ได้ต้มได้เต็มเลยพี่น้องเด้อ เอาสดๆ ให้เบิ่งเลย เอาเรียวๆ เลยให้เบิ่งเลยครับ ของแท้ มันต้องเป็นอย่างนี้ ข้นๆ พี่น้องเห็นบ่ ข้นๆ ไปเลย น้ำลายแตก มา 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 พี่น้องมา อยากแล้ว เอากินก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จังหั่น อันไหนมันกินได้ เอาต้นน้อยๆ ละ ตับ ตับ หวานเจี๊ยบ เนื้อไหม เพิ่นเฮ็ดเข้าพรรษาพี่น้อง เพิ่นเลยก็เลยพากันเฮ็ด เลยขอแบ่งเพิ่นพี่น้อง ได้มา 500 คำใหญ่ๆ ไปโลด คือได้แต่เนื้อแหละพี่น้อง เครื่องในไปทางไหนเบิดเนี่ย โอ้ย ได้หน่อยแต่เครื่องในแม่ ละอย่างละนิดละหน่อยพี่น้อง นี่บ่าวแดกเขาอยู่เด้พี่น้องเด้อ คู่ดวงนี้ มีดเก็บได้ดอก มีดดวงนี้ จำได้เลยว่าเก็บได้ เอาพี่น้องว่าจะกิน ซอยจุให้พี่น้องเบิ่งก่อนเฮา นี่แนวแซ่บพี่น้อง นี่ มีขี้นำแหลงแซ่บพี่น้องเด้อ อันนี้ตัวนี้อัน ใส่บักเฟียงพี่น้องตัวนี้ ได้ซ้ำนิดนึง โอ้ คักเว้ย มาใหม่ๆ สดๆ นี่มันแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อมันสิหวาน มาซอยให้พี่น้องเบิ่งเลย กินให้เห็นเลยเบิ่งเลย อีหยังนี่ คือเป็นตาแซ่บแท้ มันกันนะ มันนี่ ก็จะแซ่บเลยพี่น้อง แซ่บอีก ลูกหนู ลูกหนูเมื่อกี้พี่น้อง ก็ได้หน่อยเดียว ยังเนี่ย กินทุกตอนนะพี่น้อง ตอนแซ่บๆ ให้พี่น้องเบิ่ง อยากหากินตอน โอ้ย ยังเหี่ยไปละ บ่เอา เอานี่ตอนนี้ ตอนนี้ นี่ โอ้โห พูดนะ เพราะตัวใหญ่ๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ ตัวน้อยน้อยมันบ่สะใจไหม 8 คูณ 8 โอ้ แซ่บ เครื่องในได้หน่อยพี่น้อง เนื้อได้หลายอยู่ ลืมใส่ ของแท้ยังมีเฟียงอยู่พี่น้อง สุดยอด ใส่ก็ได้ ขมอำลำดีเลยพี่น้อง นี่อย่างนี้ ลองเบิ่งกันนะ เป็นแต่เหนียวแท้ ไปซิมกันนะ ได้อยู่ ขมลำดีขนาดพี่น้องไก่ บ่ได้เนื้อเสือเนาะ โอ้ย พี่น้อง ผมเรียกหากันเลย หามันแซ่บๆ กัน มันหยังมันเนี่ย บ่าวแดกมักกินมันอยู่เด้ มันเสือมันบ่มีเว้ย เลือดก็มีได้เพียงไว้ว่าจะก้อยห้อง ขมอำลำดีขนาด มันต้องเรียกกินเด้อพี่น้องเด้อ เรียกกินตอนแซ่บๆ ให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ ปฏิว่าบ่าวแดกจับตอนนั้นจับตอนนี้อยู่แม่นอีหลีแหละครับ แต่ว่าเฮาก็เรียกกินมันแซ่บๆ ให้เพิ่นเบิ่ง จะเป็นเนื้อตอนใดก็บ่รู้ ส่วนใดของมันก็ลุยคือเก่า แซ่บ มันเป็นส่วนใดของมัน กินเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ยำบ่แหลกหรอก เนื้อเป็นตาก้อยแซ่บเด้อพี่น้อง เนื้องามๆ สิ ก้อย แซ่เลียดมาเลียดเนี่ยก็เข้าท่าอยู่เด้ บ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ คือเก่าล่ะ สไตล์บ่าวแดก กินเพื่อความบันเทิง ให้เอฟซีเบิ่งว่ามันแซ่บ อย่าดราม่ากันว่ากินบ่เบิดจักเทื่อ โอ้ บ่เบิดดอกพี่น้อง มันหลาย ตอนนี้เบิ่งกันนะ คืองามเลย ตอนนี้ก็ได้ เนื้องามอยู่พี่น้อง แต่ว่ายังได้เครื่องในหน่อยมื้อนี้ บ่คู่กัน เอา ยังเงี้ยกันเนี่ย โอ้ย ลอยตกตั้งอยู่เลย เคยไหม ไปละ หยาบ เครื่องในคำเมื่อกี้นี่พี่น้อง เครื่องหยาบเลย เอาเนาะพี่น้องเนาะ กินบ่เบิดเช่นเคยเลยพี่น้อง อันนี้จ่งไว้ถ้าก้อยถ้าลาบได้คือเก่าแหละเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ